อุ้ย <laughs> นอนนอนเฮี้ยงกัน <laughs> ก็ยังเป็นตาตีเตะเออนอนเฮี้ยงกันอยู่บ่นี่กับพี่กาแฟเอาเออ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
อุ้ย <laughs> นอนนอนเฮี้ยงกัน <laughs> ก็ยังเป็นตาตีเตะเออนอนเฮี้ยงกันอยู่บ่นี่กับพี่กาแฟเอาเออ วาย อืม คักนะเจ้า อืม ดีดดีดเย็นเย็นเย็นถึกน้ำ อืม เคียงกันนอนเคียงกัน เออนอนเคียงกัน เอาไผสิหลับเอากาแฟหลับแล้วเด้นั่น เออ นอนเล่นให้นอนอีหลี ช้างน้อย ช้างน้อยนอนเล่น แต่ว่าน้องหมานอนอีหลี เย็นคักดินทรายเปียกน้ำพุ่น หมุนไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อือหือ อือหือหมุนหมุน หมุน ตาตีตาใสหมองกองบ่นอนง่ายดอก ม่วนเล่นอยู่ อืม ติช อู้ อู้ เออ เออ คันหยังสิคันคักคันแน่แท้ อืมอืม อืมอืมอืม อืม ขาออกปองไปแล้วพุ่น เด็กน้อยเป็นหยังคือดื้อแท้ ฮะ พุ่นตาขาวเรียกเมาเมา <laughs> ติช เขียวเด็กน้อยกันเขียวเด็กน้อย หืม โอ้ เออ มือหน่อยเพิ่นเกาะไว้อยู่ โอ้ ลงจะได้ลงกากลงเนตแต่เออ เอาเอา เอ้ย เล่นบ่ได้ห่วงหยังเลย พุ่น ดินดาวดาวดินดาวดาวแม่แม่เห็นบ่พุ่น แม่เอิ้นได้ก็บ่งึด ม่วนแฮง เอ้ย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 บายบายเขาบายเขาเออเอา เอาบายจักหน่อยแน่ เออ อ่ะนอนตานอนตากาแฟเอ้ยใบเขาโบก อีหยังล่ะกาแฟเขาย่างหะซื่อๆก็ตะบ่ได้เนาะ เนาะเขา อืมออกมา บ่อยากให้เขากวนนั่นออกมา ออกมาทำไม คู่สัปตากัน เฉยได้เพิ่นนี่ก็ได้ <laughs> อย่าเตะดินใส่เขา นั่นนั่น นั่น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  น้องเด้ ดินทรายน้องเด้ล่ะ อืมนั่น <laughs> เฮ้ยเขาว่า <laughs> อืม อ่ะนอนลงนอนลงบัดนี้นอนลง นอนลงข้างพี่กาแฟนั่นแหม กาแฟกาแฟ แฟ ว้ายตกใจสะดุ้งมาด้วยก่อนกุ๊กกิ๊ก กาแฟเขากำลังง่วง เออพี่กาแฟไปเลี้ยวเล่นได้ว่าซั่น พี่กาแฟไปเลี้ยวเล่นได้เล่นได้ หัวซักหัวขวมหัวซักหัวขวม หืมหืมหืม โอ้ยโอ้ย <laughs> เอ้ย มันกำลังเล่นม่วนๆแม่ก็ตีมือเอิ้นเนาะ ตึช วิวิฮะ เอ้ยนั่น นี่ล่ะคือกันกับโตกวนพี่กาแฟคือกันจั่งซี้ล่ะ กันพี่กาแฟเขากำลังนอนม่วนๆโตก็ไปกวนเขา มันก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมตัวเองกำลังเล่นสนุกแม่ก็เรียกนั่น <laughs> บ่สน บ่สนเอิ้นลงไป บ่ได้งึด เนาะเข้า โอ้เซเซโอ้เซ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  เซแทะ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 เลยวะ เข้ามุมอีกแล้ว อืม แม่เอิ้นลูกลูกก็บ่ได้งึด ลูกแฮ่งความเล่นเนาะลูกบ่ได้งึดแล้วเนาะ อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาอ่อนอัวเขาอีกแล้วโอ้นอนเฮียงเขาอีกแล้ว <laughs> เออให้นอนนำแน่ ให้ลาเล่นนำแน่ แฟเอ้ย แฟเอ้ยให้ลาเล่นนำแน่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เพิ่นอยากบายเขา นั่นอยากตอแงเขาเขานอนในนั่น อุ๊ยอุ๊ย มือหน่อยมือหน่อย <laughs> แต่แต่ก่อนก็กิ๊กตกใจ
เอ๊ะเอาไหนมาเนี่ย เอ๊ะ
เนาะน้องกำลังนอนเล่นน้ำดีๆแหม <laughs> หูกลางเลยวะ หนีก่อน <laughs> หนีก่อนว่าซั่น งงเลยวะพี่กาแฟนี่ อิหยังวะ
มานี่มานี่
เนาะล่ะ
มาพอแล้ว มานี่มา
งงเลย
มา โอ้ยถูจนหนามึงสมสมนะมึงมึงมึง
หน้าเป็นด่างหมด
หน้าผาก
หน้าผากอิหยังอีก
หน้าหน้าผากด่างหมด
ด่างตัวถูใหม่เนาะ
มึง
ใสใสใสพอว่าเลขห้า
อืม อืม
ใสเลขห้า ใส อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ โอ้นี่นะ โอ้นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
เด็กหน่อยบ่หูอยู่
เออ โอ้โหอยู่ซื่อๆเว้ย ก็เลยแนมบ่เห็นจักเทื่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขั้นเปียกน้ำกับขั้นคุณ
โอ้ย หืม มันอยู่นิ่ง
เอาไว้ยังมาถูหนาจะก่อนครับ
เอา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  เอาละเอาละ ไปเล่นกับพ่อแล้วเล่นอุ้ยอุ้ยขาออกไปข้างนอก
เอาปลาหู
เล่นกับพี่กาแฟบ่ได้ไปเล่นกับพ่อตัว
เอาปลาหู
เนาะ
เอาไป
กาแฟ <laughs> เหยียบหางเขา โดดลงมาเหยียบหางเขา แม่กำลังสิบอกว่าให้ออกโอ้ขอโทษโอ้ขอโทษ โอ้ขอโทษหนูขอโทษเออ โอ้ยล่ะขอโทษ อืม อืม ฮึ ไปอ่อนพอแล้วบัดนี้
อะไร
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่
มันก็มาเหงา
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะที่อยู่เมืองไทยและเมืองนอกนะคะทำงานนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะกับการทำงาน สิออกมาหาพอ สิออกมาหาพออื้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 อ อื้อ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  อื้ออื้ออื้อ อื้ออยากเล่นน้ำพอ อุ้ยสิออกมาหาพอ อืมอืม อยากเล่นให้เขาแห้ง เอ้ยเอ้ย เนาะ อืม ขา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 อยู่ อืมอืม อืม อืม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  อืม อืม อืมเอาเสาะเขา อืม
ยึดบังหู
<laughs>
มันติดโต
เนาะจังได้อุ้ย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 
ฮะฮะ
มันจะตกลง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 
เห็นขึ้นไปยัง
โอ้ยสิยามได้บ่นี่สิยามได้บ่นี่
ฮะ
เอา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  เออ อืม
มันติดตก
อืมอืมอืม อืมอืม เออเอาออกทำไมล่ะ เออ เอาออกเถอะล่ะ <laughs> บ่กล้าไปไกลกาแฟเลยว่า <laughs> เจอเขากู <laughs>